นะ
อ๋อแต่วันนี้นายกจับฉลาก
จับฉลากนะว่า3 คน
แต่ผมก็แปลกใจว่าทำไมไม่ชูคนพรรคตัวเองเป็นนายก ใช่ไหมครับ
อันนี้
เอ้าอย่างท่านพูดเมื่อกี้ท่านเฉลิมก็อยากเป็นนะ
แน่นอนแล้วเป็นได้เฉลิมก็เป็นได้นะ
นายกใช่ไหมฮะเป็นได้ด้วยนะครับ
ผมเชื่อว่า
แม้แต่เนี่ยท่านพยัพชินวัตรเนี่ยก็เป็นได้นะฮะ
เป็นได้ก็เป็นสสเป็นได้หมดฮะเพราะ
ฮะใช่ไหมครับ
แต่คุณพยัพเขาไม่ได้สสแต่ว่าคราวหน้าอาจจะได้
เขาหน้าเขาลงก็ต้องได้ไงฮะ
พูดถึงนะ
ไม่
โดนได้
เพราะว่า
หมดเที่ยวนี้ก่อนไง
ฮะ
ก็ต้องเอาคนที่อยู่ในพรรคที่เป็นสสเนี่ยถึงจะเป็นนายกได้เพราะ
เที่ยวนี้เนี่ย
ใช่
กฎหมายบอกว่าต้องเป็นสสนะ
จริงๆอย่างความสามารถหรือประสบการณ์อย่างคุณเฉลิมเนี่ยผมว่าเป็นผู้แทนก่อนผมอีกนะ
ใช่ฮะ
เป็นได้
เป็นได้
เป็นได้ครับ
ผมเชื่อว่านะ
เป็นได้เป็นได้
แม้แต่ท่านอภิบันก็เป็นได้ใช่ไหมฮะ
แล้วก็
คุณสมบัติครบคุณสมบัติครบเป็นได้หมดฮะ
ท่านอภิบัน เป็นถึงรองประธานสภาใช่ไหมครับก็เป็นได้ท่านอภิบันภาพก็ดีด้วยใช่ไหมครับแต่ว่าอาจจะเสียนิดหนึ่งคือไปขึ้นเวทีเสื้อแดงแต่แล้วนะครับผมก็แต่เสียดายท่านจริงๆเลย
แต่คุณเฉลิมเขาไม่ขึ้นนะ
เขาไม่ขึ้นฮะคุณเฉลิมเขาไม่ขึ้นเลย
เขาเป็นจุดยืนเขาว่าเขาไม่ขึ้นเขาจะต่อสู้ทางสภา
ครับจุดยืนเขาอย่างนั้นครับผม
อันนี้เขาเป็นอย่างนี้นะผมเชื่อ
ครับผมครับก็เป็นเรื่องที่เราต้องมา เล่าให้ประชาชนได้ฟังบ้างนะครับว่า ถ้าสมมติว่าเพื่อไทยชนะ เลือกตั้งชนะอ้าวว่าสมมติว่าเป็นพรรคเดียวเลยชนะเสียงเด็ดขาดเลยนะครับคุณนะฮะจะตั้งรัฐบาลได้เลยเนี่ย ประชาชนต้องคิดนะว่าใครจะเป็นนายก ใช่ไหมครับต้องคิดเหมือนกันนะเพราะท่านทรงศักดิ์บอกผมแล้วว่าบางทีทักษิณคงกลับมาไม่ได้หรอก
กลับไม่ได้
กลับไม่ได้หรอกใช่ไหมฮะ
เรื่องยากเรื่องยาก
คือเราจะหลอกตัวเองเลยว่าท่านทักษิณถึงจะกลับมาได้เมื่อเป็นรัฐบาลแล้วนะครับสมมติว่าเขาจะตั้งใครเป็นนายกก็ตามผมถามว่าความสง่างามของนายกมีไหม
โอ้ย มันไอ้นั่นเรื่องหนึ่งแต่ว่าจริงๆเขามีคนท่านทักษิณมีพี่น้องหลายคนมีพายัพ มียอยักษ์ทั้งหลายยิ่งลักษณ์
เอายิ่งรักยิ่งรักยิ่งรัก
เยาวเลศอะไรพวกนี้เป็นได้หมดเพราะเขาเชื่อว่าไปลงสสที่เชียงใหม่เนี่ยเขาได้อยู่แล้ว
แต่ผมห่วงตรงนี้ครับว่าคนเป็นนายกที่มาจากพรรคเพื่อไทยสมมตินะครับใครก็ได้อย่างท่านว่าเนี่ยนะครับเป็นนายกเนี่ย เป็นนายกแล้วเนี่ยครับเป็นนายกของใคร ของดูไบของเขมร
อ้าว ก็ของเพื่อไทยนี่แหละ
ผมก็ไม่ทราบนะครับเพราะว่า
ของเพื่อไทย เพื่อไทยแต่เพื่อใคร
ตัดสินใจเองได้ไหมฮะ
ไทยอะไรต้องใช่ไหม
ครับตัดสินใจเองได้ไหมล่ะใช่ไหมครับจะประชุมครม.สมมติจะตัดสินใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ต้องยกหูถามก่อนนะหรือเปล่า
ไอ้นี่ก็
ใช่ไหมฮะ
อย่างที่เรารู้กันมันเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
ครับผมใช่ไหมครับเพราะว่าออกว่าสมมติตั้งรัฐบาลเสร็จแล้วใช่ไหมครับ มีนายกแล้วเนี่ยครับอันดับแรกที่เขาทำคือออกกฎหมายนิรโทษ
ออกกฎหมาย นี่คิดตรงกันเลยเห็นไหมต้องออก
ใช่ไหมฮะ
คือถ้าเขาคุมเสียงข้างในสภาเนี่ยก็เป็นเรื่องครับเรื่อง
กฎหมาย ต้องแก้รัฐธรรมนูญ
เขาต้องทำ
ยกเลิกมาตรา309ของฉบับปี 50 นี่แหละ
แล้วก็ไปออกกฎหมายนิรโทษกรรม
ออกกฎหมายนิรโทษกรรมแล้วก็เผลอมากกว่านั้นอีก
เขาต้องทำแน่ต้องทำแน่
แต่ผมชอบนะผมชอบนะ
แต่มันจะเป็นปัญหานะเพราะว่าถ้าใช้เสียงข้างในสภาไปทำเรื่องที่มันบางเรื่องเนี่ยเพื่อตัวเองเนี่ยนะครับบางทีมันก็เกิดปัญหาเกิดวิกฤตทางการเมืองในอนาคตอีก
มีปัญหาครับ ผมถึงเรียนท่านทรงศักดิ์ว่าท่านสัมผัสว่าคนส่วนใหญ่ของประเทศยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะใช่ไหมครับไอ้กีฬาสีที่เล่นกันอยู่นี่นะครับคนดูยังไม่ได้พูดสักคำเลยนะ
กี่เปอร์เซ็นต์ทั้งหมดที่มาเนี่ย
ใช่ไหมฮะ ที่มานี่เอาผมตีให้เต็มที่เลยครับเอาสีเหลืองสมมตินะฮะสีเหลืองตีเต็มที่เลยครับเอามีสัก5 ล้านคนอ่ะ
ไหนที่มานี่นะ
ไม่สมมติเครือข่ายเขาทั้งหมดเนี่ย
อ๋อ
สีแดงก็เท่ากัน5 ล้านคน10 ล้านโหนี่ไงนะครับ
อ้าว
คนไทยมีเท่าไหร่
แล้วเครือข่ายเยอะ
แล้วอีก 50ล้านอยู่ไหน
นั่นเลยฮะ
ใช่ไหมอีก50 ล้าน
ใช่ไหมครับ
แล้วก็ตอนที่เป็นข่าวว่าจะมีการชุมนุมนัดแรกนะฮะ วันที่14ใช่ไหม วันอาทิตย์ใช่ไหม
อันที่ผ่านมาใช่ไหมนั่นแรก
ครับ
โอ้ย
14
ผมไปต่างจังหวัดเนี่ยข่าวคึกโครมนะว่าจะเป็นล้านเป็นล้านล้านเขาว่าอย่างนี้นะ
คนเยอะเขาว่านึกว่าเป็นล้าน นะ
ครับ
แล้วจริงป่ะ
ไม่ถึงแสนเลย นะแต่อย่าไปว่าเอ้ยน้อยไม่ใช่หมื่นสองสามหมื่นไม่ใช่จริงๆก็เยอะละเกือบแสน
คนตื่นตระหนกหมด ไม่ผมคิดอย่างนี้ว่า
ก็ถือว่าเยอะครับถือว่าเยอะแล้วครับ
ถ้าคนมีแนวทางแนวคิดแนวร่วมกันเนี่ยผมว่าเขาต้องมานะ เขาต้องมาเนี่ย
ครับ
แสดงว่าเห็นว่าไอ้ที่มาเนี่ยผมว่าไม่ใช่อุดมการณ์เท่าไหร่หรอกนี่เราพูดแบบเห็นภาพไหมเพราะถ้าเป็นอุดมการณ์จริงๆแล้วเนี่ยผมว่าเขาต้องมานะ
ครับ
มาตามข่าวนะ
ใช่อย่างชาวไร่ชาวนาที่บอกมาจะเอาอีแตนมานี่ไม่มาผมไม่เห็นเลย
ผมไปแต่บ้านผมเนี่ยก็บอกว่าดีไปตัดอ้อยดีกว่าไปตัดอ้อย
อ๋อจ้าง
ที่มากรุงเทพเนี่ยนะ
<laughs> ดีกว่าไปตัดอ้อยเขาบอกเงี้ย
ดีก็มาตัดอ้อย ตัดอ้อยได้ไหน150วันหนึ่ง
ตัดอ้อยมันร้อนนะแต่ที่นี่มันยังถึงร้อนแต่ว่าไม่ต้องทำอะไร
มีอาหาร3 มื้อ
มีอาหารมีที่
นะมีค่ารถอีก 500
พักมีอะไรเรียบร้อย
ใช่ไหม
แถมก็ได้ร้องรำทำเพลงด้วยนะ
แล้ว
มีศิลปิน มาขึ้นมาหลายคนใช่ไหมฮะคือมาร้องเพลงให้ฟังหลายคน
ผมดูติดตามการชุมนุมเนี่ย ประเด็นในการนำเสนอเนี่ยผมว่าไม่โดนใจชาวบ้านหรอก ไม่
เนี่ย
โดนใจนะ เพราะว่าจริงๆเขาไม่สามารถที่จะนำเสนอเนี่ยให้เห็นว่ารัฐบาลเนี่ยนะฮะภายใต้การดูแลของพิสิทธิ์เนี่ยนะฮะเขาบริหารราชการแผ่นดินเนี่ย เสียหายยังไง วันนี้ก็ไปโจมตีกันเรื่องอำมาตย์นะฮะ ตัวบุคคลซะมากกว่านะแต่ว่าภาพของการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยของอภิสิทธิ์เนี่ย ที่ออกไปเนี่ยนะฮะเขาไม่มีโอกาสได้นำเสนอในทางที่เป็นลบเลย
ก็ไม่มีอะไรเสียหายว่างั้น
ไม่มีโอกาสเลย ไม่มี
นะไม่มีอะไรเสียหายเพราะฉะนั้นฝ่ายเรียกร้องยุบสภาผมไม่รู้เลย มันเรียกร้องยุบสภาเรื่องอะไรใช่ไหม
ไม่เขาคิดทางออกได้ทางเดียว ถ้าไม่ล้มกระดานแบบนี้เนี่ยเขาก็ไม่มีโอกาสได้พิสูจน์ฝีมืออีกรอบเลยว่าไม่มีโอกาสไปเลือกตั้งอ่ะพูดง่ายๆเพราะถ้ารออีก2 ปีเนี่ยบอกว่าโอ้โหมันนานนะเขาคิดอย่างนั้นนะ
นานเพราะว่าเลี้ยงดูกลุ่มเสื้อแดงไม่ไหว
นี่สมมติว่าเสื้อแดงเนี่ยนะจะมันอยู่สัก2 ปีเนี่ยผมว่า
ก็นั่นเองวันหนึ่งต้องหมดเท่าไหร่วันหนึ่ง นะ
โอ้
สมมติมาบอกว่ามาแสนคนแต่แสนคนนี่เฉพาะค่าอาหารการกินนี่ก็หมดเป็นล้านล้านต่อวันแล้วนะ
เป็นล้านนะฮะ
แล้วเดือนเป็นกันเท่าไหร่ใช่ไหม
แล้วเงินบริจาคที่เขาได้ทุกวันนี้พอไหมฮะ
เงินบริจาคมันก็เป็นแค่น้ำจิ้มฮะ
ไม่น้ำจิ้มละอันนี้ก็
ใช่ไหมฮะ
นิดหน่อย
เพราะ
จัดฉากจัด
นิดหน่อยนิดหน่อย
ผมเห็นขึ้นประกาศว่าอย่างมากก็10,000ต่อรายใช่ไหมฮะ500
น้ำจิ้มจาก
200อย่างเงี้ยบวก1,000ก็ไม่ถึงล้าน ใช่ไหมครับ
แต่เงินผมไม่มีปัญหาละเพราะว่าเงินเนี่ยผู้สนับสนุน อยู่ที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยเขามีเงินเยอะอยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่า
อ๋อครับผม
ประเด็นที่นำเสนอ กับเหตุที่ประชุมนุมและสร้างความเดือดร้อนให้พี่น้องประชาชนชาวกรุงเทพเนี่ยมันปัญหาสำคัญกว่าเพราะมันคงไปไม่ได้
มันน่าเบื่อนี่อย่างนี้ผมดูตัวยอดการท่องเที่ยวนะ
นะ
เอาเชียงใหม่ฮะเชียงใหม่ฮะ
เชียงใหม่
การจองหายไปเท่าไหร่นะ
30% เหลือ 30%
ไม่จองไม่ถึง 30% ใช่ไหม
ไม่ถึง 50%
ใช่ฮะ
ในกรุงเทพวันผมฟังรัฐมนตรีท่องเที่ยวและกีฬานะบอกว่าหายไปเยอะ
ยอดจองลงไปแล้ว ฮะคนยกเลิกการจองโรงแรมหายไปครึ่งหนึ่งละที่ในเขตกรุงเทพเนี่ยนะฮะ
หายไปเยอะมาก
ถ้าเป็นปีอื่นๆนะปีที่ผ่านมาไม่เป็นอื่นนะ
ครับ
ก่อนสงกรานต์อย่างเงี้ยเชียงให้ม่เชียงรายเนี่ยนะไม่มีแล้วเต็มหมดนะเงินเท่าไหร่ก็จองห้องนอนไม่ได้
โอ ครับ หมดเต็มหมดเต็มหมด เต็มหมดครับ
แต่วันนี้มี 30% ยังไม่ค่อยถึง
ครับ แล้วเมื่อเช้านี่นะครับผมฐานะที่เคยเป็นกรรมาธิการการท่องเที่ยวที่ท่านเป็นประธานเนี่ย เมื่อเช้าที่ข่าวออกมาฉบับหนึ่งว่าประเทศสิงคโปร์ กับประเทศอินโดนีเซียประกาศแผนท่องเที่ยว โอ้โหตะลุยแหลกลานเลย
มีขโมยแคมเปญนะ
ถือ โอกาสเลยถือโอกาสเลยมีแคมเปญดี
ถือโอกาสเพราะว่า เขา
ไหลเอาคนจากเมืองไทยไหลจากเมืองไทยเนี่ยนะไปเที่ยว
คนจากประเทศไทยใช่ฮะไหลไปอยู่นู่นเลยครับเขาใช้โอกาสนี้เลยนะครับเราสูญเสียไปเขาบอกประเทศสิงคโปร์ว่าจะมีเงินเข้าประเทศเขาประมาณ15 ล้านเหรียญ
นอกจากแย่งนักท่องเที่ยวจากเมืองไทยแล้วยังเอานักท่องเที่ยวไทยไปเที่ยวอีกด้วย
ถูกต้อง
ใช่